ครับไปแลกกันขณะนี้ราคาน้ำมันที่แพงไหม
มากมาก
มากนะครับการส่งผลกระทบต่อปลาทูนะครับเกี่ยวไหม
ค่ะ เกี่ยวไหม
เกี่ยวเลยเพราะปลาทูต้องออกเลไปนะเวลาออกเลนี่เกเรือต้องใช้น้ำมันนะครับ
อ่า
ราคาน้ำมันที่พุ่งแพงเร่งทางโค้งนี่แหละครับแม่ค้าขายปลาเจ้าของเรือประมงประสานเสียงประสานเสียงกันนะครับต้นทุนสูงแต่ขายปลาได้ทุกนะครับอยากให้รัฐเข้ามาให้การช่วยเหลือครับ
ค่ะ อื ม ค่ะ
โดยชาวประมงบริเวณท่าบริเวณสะพานท่าเทียบเรือแห่งที่สองเกาะสมุยซึ่งเป็นเรือประมงขนาดใหญ่นะครับได้เข้าเทียบท่าเพื่อนำปลาส่วนใหญ่นี่เป็นปลาทูนะ
ค่ะ
ขึ้นมาขายแก่แพปลาที่มารอรับซื้อ
ค่ะ
ซึ่งการนำเรือประมงมาเทียบท่าที่เกาะสมุยเป็นการลดต้นทุนค่าน้ำมันนะครับเนื่องจากไม่ต้องนำเรือ ข้าวฟังต้องใช้เวลานานสิ้นเปลืองน้ำมัน
ค่ะ
นางรัตนาสั่งช่วยกับแม่ค้าขายปลารายย่อยกล่าวว่าจากราคาน้ำมันที่เพิ่มขึ้นเนี่ยตัวนี้เป็นแม่ค้านี่ได้รับผลกระทบนะเพราะโดยเฉพาะการซื้อปลาทูเมื่อก่อนเนี่ยต้นซื้อใกล้กันโลสิบเจ็ดสิบนี่
อืม ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยโอ้โหขึ้นจากเรือกับไปทิพเก้าทิพแล้ว
อืม
โชคดีนะครับที่วันนี้เนี่ยเกาะสมุยมีเรือข้าวมาก็ให้ต้นทุนขาคนทุ่งเนี่ยไม่แพงแรงคือคือแรกเอาเรือมาขึ้นในเกาะมุยเลยปกติต้องสั่งปลาจากนอกมุยมาขายนะ
ค่ะ อืม
ราคาก็ยิ่งแพงไปแล้วเลยนะครับอยู่โลรอยยีดูเพราะต้นทุนเรื่องขาคนส่งขานำแข้งถึงแม้ต้นทุนที่สูงขึ้นก็ต้องก็ต้องทำนะครับเพราะว่าเลี้ยงครอบครัว
ค่ะ อืม
ราคาปลาทูที่แพงเนี่ยทำให้ลูกค้าซื้อน้อยลงแล้วมัน
นั่นนะ
นะแม่ค้าซื้อไปกักตุนไปค่ายไว้มากไม่ได้แล้วนะ
เขาก็เลือกซื้อ ค่ะ
เพราะได้เพราะคนก็ซื้อน้อยลงนะครับ
อืม
ราคาแพงทุกอย่างเลยน้ำแกงเชปลาแพงเลย
อืม
เมื่อก่อนซื้อปลาทูค่ายวันไม่ต่ำกว่าร้อยโลปัจจุบันเนี่ยสามสี่สิบโลนี่ก็เอาจ้ะ
รวมลดลงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
เออครับ
ทางด้านของนายซักมงคลมังกรกิมค่ะก็เป็นใต้กงเรือชื่อซักมงคลนาวีเรือประมงจากมหาชัยจังหวัดสมุทรสาครนี่เขาก็ขึ้นชื่อนะคะเรื่องของปลาทูเรื่องของปลาน้ำทะเลเนี่ยท่านได้บอกว่าเรือประมงของตัวเองเนี่ยใช้น้ำมันบนฝั่งไม่ได้อ่าไม่ได้ใช้น้ำมันเคี่ยวนะไม่ได้ใช้น้ำมันที่ว่าลดภาษีซึ่งก็ต้องเติมกลางๆเล่ค่ะทำให้มีต้นทุนที่สูงมากโดยเรือประมงของตัวเองค่ะใช้น้ำมันต่อเดือนเนี่ยสองถึงสามหมื่นลิตรเลยค่ะพี่เบาเกลียง
อืม โอ้โห
ทำให้ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมากเลยค่ะการออกเรือห้าปลาแต่ละครั้งเรือต้นเรือเนี่ยก็ใช้ต้นทุนไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทก็บอกกันตรงๆเลยว่าแทบไม่มีกำไรนะคะ
อืม อืม
ที่ยังคงออกเรือเนี่ยก็พอที่ว่ามันต้องทำอ่ะมันเป็นอาชีพที่เราทำกันมาตั้งนานแล้วนะคะใช่
อืมอืม ครับเรือแล้วลูกน้องแล้วนะ
อ่าใช่ให้พอเลี้ยงตัวเองเลี้ยงลูกน้องให้พออยู่ไปแค่นั้นน่าเอ็นดูกันเหลือเกินค่ะ
อืม นะครับราคาน้ำมันแพงนี่กระทบกันไปเม็ดเลยครับนะตอนนี้
อืม ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ
อืม